ทิ้งตัวทิ้งเองให้มันสุดๆหน่อย ให้มันสุดๆหน่อยทิ้งตัวทิ้งเองอ่ะไม่เอาตัวไม่เอาเองมันสุดๆหน่อยอ่ะ สุดจิตสุดใจ ไม่เหลือจิตไม่เหลือใจอะไรเงี้ยเออมันจึงจะดับล้างว่างล้างจริงๆให้มันเต็มที่หน่อยให้มันสุดๆหน่อย ไอ้จากทิ้งตัวทิ้งเองเนี่ยนะ จากไม่เอาตัวไม่เอาเองเนี่ยสภาวะไม่เอาสภาวะลักษณะไม่เอาลักษณะจิตไม่ใช่การเอาจิต จากไม่เอาตัวไม่เอาเองมันสุดๆหน่อยมันจะได้หมดจิตหมดใจ ไม่งั้นก็เสียดายตัวเขาอยู่กับจิตเนี่ยตัวเขาอยู่กับจิตนั่นน่ะมันยังเป็นเพราะเป็นภูมิอยู่มันไม่หมดอ่ะ พอมันไม่หมดปั๊บมันก็หมดช่วยสังวัฏไม่ได้ เดี๋ยวก็จะมีของฝากของแถมอยู่เรื่อย เอาสภาวะไปแถมเขาเออเอาลักษณะไปแถมเขา เอาจิตแบบนั้นแบบนี้ไปฝากเขาไปแถมเขามันมีแต่ของฝาก อะไร มันไม่ได้ดับล้างล้วนๆว่างล้างล้วนๆอ่ะเพราะมันไม่หมดอ่ะมันไม่หมดอ่ะมันไม่สุดอ่ะมันต้องสุดๆหน่อย ไอ้ถอยจากตัวถอยเองนี่ก็ต้องสุดๆ จากไม่เอาตัวไม่เอาเองต้องสุดๆหน่อยลูกเต็มที่หน่อยสภาวะไม่ใช่การเอาสภาวะลักษณะไม่ใช่การเอาลักษณะจิตไม่ใช่การเอาในจิต ธรรมก็ไม่ใช่การเอาในธรรม จากไม่เอาตัวไม่เอาเองเนี่ย มันจะหมดตัวหมดเองหมดจดตัวหมดจดเอง เกลี้ยงตัวเกลี้ยงเอง มันจะได้ เกลี้ยงเกลาช่วยสังสารวัฏได้ จากไม่เอาตัวไม่เอาเองนี่ว่าสภาวะไม่เอาสภาวะเองจิตไม่ใช่การเอาในจิตเอง มันจะไม่หมดจิตหมดใจ บานทิ้งบาน เรียกว่าจิตไม่เสียดายความเป็นจิตเนี่ย ใจก็ไม่ได้เสียดายความเป็นจิตเป็นใจ แบบไหนอย่างไรมันไม่เสียดาย ทิ้งตัวทิ้งเองก็สุดๆ ถอยจากตัวถอยเองก็สุดๆนะ สภาวะมันไม่เอาสภาวะเองสุดๆหน่อยดิ มันจะได้หมดจิตหมดใจ จะได้ดับล้างว่างล้างกันได้ตลอด ทุกเวล่ำเวลา มันมัวแต่จิตอยู่มัวแต่จิตกับสรรพสิ่งอยู่มันก็มีแต่ สมุทัยผลสมุทัยอยู่นั่นแหละ ทุกอย่างทุกสิ่งอโหสิ
อโหสิ อโหสิ อโหสิ
อยากทิ้งตัวทิ้งเองนั่นแหละเออ ที่ให้ไปเนี่ย ดับล้างให้ว่างล้างให้ ไม่จะให้จิตชนิดไหน อยากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองเนี่ยอยากไม่ตัวไม่เองเนี่ยที่ให้เนี่ยดับล้างให้ ว่างล้างให้ไม่ใช่ให้จิตชนิดไหน มันไม่ไม่ใช่เป็นการให้จิตให้ใจแบบไหนทั้งนั้นนะ อยากไม่เอาตัวไม่เอาเองอ่ะดีๆเต็มที่หน่อย แต่มัวแต่จิตแบบไหนใจอย่างไรมันก็ทุกข์ทั้งนั้นแหละเออ แต่นั่นอย่ามัวแต่ไปเสียดายการคอยอยู่กับจิตแบบนี้แบบนั้นอะไรอยู่ลูกเสียดายอะไร จากไม่เอาตัวไม่เอาเองเนี่ยมันไม่ใช่อะไรอยู่กับอะไรมันไม่ใช่อะไรอยู่กับกายมันไม่ใช่อะไรอยู่กับจิต มันนอกเหนือการอาศัย จากนั้นก็ สรุปล้างสรุปเองเรื่อยๆ อย่าเสียดายจิตอย่าไปเสียดายจิตอย่าไปเสียดายการเคยอยู่กับจิต ไม่งั้นมันก็ไม่หมดจิตไม่หมดใจไม่หมดจิตไม่หมดใจมันก็ไปโปรดสัตว์ยังไง เอาอะไรไปให้เขา เอาจิตแบบนั้นแบบนี้เขาก็มีกันหมดแหละสังสารวัฏอ่ะ มึงมีจิตแบบไหนเขาก็มีแบบมึงเหมือนกันสังสารวัฏมึงจะเอาสิ่งที่เขามีไปให้เขาเหรอเขาจะเอาไหมล่ะ มึงจะเอาสิ่งที่เขามีไปให้เขาเขาจะเอาไหม นี่แหละที่เรียกว่าให้ในสิ่งที่เอาไม่ได้ ดับล้างให้ว่างล้างให้ ให้ในสิ่งที่มันเอาไม่ได้เนี่ยคืออะไรดับล้างให้ ว่างล้างให้ แต่นั้นลูกก็ต้องสุดๆหน่อยเต็มที่หน่อยลูก สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ลูกก็ต้องดับเต็มที่หน่อยไม่ทิ้งไม่เอง บอกไม่เกี่ยวกับไม่ลูกก็ไม่เกี่ยวกับไม่จริงๆอ่ะไม่ทิ้งไม่เองไม่ถอยจากไม่เอง นั่นแหละมันจะได้สุดๆ สุดจิตสุดใจคือหมดจิตหมดใจ ลำบากก็เพราะมีจิตมีใจเนี่ยนะลูก อนิจจังทุกขังอนัตตา ลูกก็สรุปล้าง สรุปเองไปเรื่อยๆทุกอย่าง เดี๋ยวมันจะยิ่งกว่า automatic ไปเองยิ่งกว่าอัตโนมัติไปเอง ยิ่งกว่า เกิดเองเป็นเองไปเอง เกิดเองเป็นเองเนี่ยมันก็ยังเกิดอยู่ มันก็ยังเป็นอยู่จึงเรียกว่าเกิดเองเป็นเอง สิ่งที่สรุปล้างสรุปเนี่ยมันยิ่งกว่าเกิดเองเป็นเองมันยิ่งกว่า automatic มันยิ่งกว่าอัตโนมัติ ถอยจากตัวถอยเองก็สุดๆหน่อย มันก็สุดอ่ะสุดจิตสุดใจหมดจิตหมดใจ มันจะไม่เสียดายความเป็นจิตเป็นใจชนิดไหนเลย เหมือนกับไม่เอาตัวไม่เอาเองแบบสุดๆหน่อยมันก็จะไม่เสียดายในสภาวะ จิตชนิดไหนทั้งนั้นไง อืม ขนาดมันไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองแล้วมันจะแล้วมันจะเหลืออะไร อืม สำคัญว่ามันสรุปไม่สุดนี่แหละมันไม่เต็มที่ เต็มที่ตามที่ท่านบอกดีๆนะตามที่บอกดีๆนี่ หมดภาระทันที หมดภาระเกี่ยวกับเรื่องรูปนามหมดภาระเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติหมดภาระเกี่ยวกับเรื่องการทำจิตตามคตินิยมตามค่านิยม หมดภาระในเรื่องคตินิยมค่านิยมทันที ทำตัวทำใจแบบไหนอย่างไรเนี่ยคตินิยมค่านิยม ตัวปฏิบัติเนี่ยมันยังเป็นภาระอยู่สิ เออมันเป็นภาระอยู่สิ คตินิยมค่านิยมในการทำตัวทำใจกันแบบนี้แบบนั้นเนี่ยมันยังเป็นภาระอยู่สิเป็นปริโภทอยู่สิ ไม่ได้หมดปริโภทหมดภาระ หมดค่านิยมหมดคตินิยม สุดๆหน่อยทุกประโยคไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองก็สุดๆนะ ไม่เกี่ยวก็ถอยจะไม่เกี่ยวเองไม่เกี่ยวก็ไม่ใช่อะไรนะไม่เกี่ยวเองก็แบบสุดๆ ก็พร้อมกันเลยทุกอย่าง นั่นแหละ ดอกไม้บานมันก็ดูสิมันไม่เสียดายเลย จะกลีบดอกชนิดไหนแม้แต่เกสรมันก็ไม่เสียดายไม่ไม่เสียดายสภาวะมันเองไม่เสียดาย รูปธรรมมันเอง จากทิ้งตัวทิ้งเองเนี่ยรู้ไหมหมดเสียดาย ขอมันสดๆหน่อย มันจะไม่เสียดายในรูปธรรมไม่เสียดายในนามธรรมไม่เสียดายในตัวรู้ไม่รู้เห็นไม่เห็น มันจะไม่ห่วงรู้ไม่รู้มันจะไม่ห่วงตรงรู้ไม่รู้มันจะไม่โมห่วงตรงเห็นไม่เห็นอะไรมันจะไม่ห่วง มันสุดๆหน่อย มันจะได้โดยเนื้อหาตรัสรู้ของจริง มันยังห่วงอยู่มันก็ไม่มันก็มันก็ไม่สุดเนี่ยมันไม่มันไม่สุด มันไม่หมดจด ไม่ไม่ใช่พยายามให้มันหมดด้วยนะเออเดี๋ยวพยายามให้มันหมดก็เสร็จอีกละ จะเอาอีกละจะเอาอีกละ ถอยจากตัวถอยเองเนี่ยนะ ต้องดีๆ จากไม่เอาตัวไม่เอาเองเนี่ยดีๆ ไม่ใช่พยายามจะให้มันหมดถ้าพยายามจะให้มันหมดจิตหมดใจแบบนั้นแบบนี้มันก็ยังเอาซ้อนอยู่อ่ะ อืมยังเอาซ้อนอยู่ ขอให้ สิ่งที่สรุปนะมันเต็มที่หน่อย มันจะได้สรุปจริง มันไม่เต็มที่มันไม่สุดมันก็ ยังกลายเป็นสมุทัยอยู่นั่น กลายเป็นตัวทุกข์เป็นเหตุแห่งทุกข์อยู่นั่น สภาวะไหนมันก็ทุกข์อยู่แล้วในสภาวะนั้นน่ะ จิตชนิดไหนมันก็ทุกข์อยู่แล้วในจิตชนิดนั้น แม้แต่สิ่งที่เรียกว่าสุขมันก็เป็นสภาวะชนิดหนึ่ง ดังนั้นสภาวะทั้งหลายในรูปลักษณะสภาวะเนี่ยอนิจจังหมดทุกขังอนัตตาทั้งหมดนะ ไม่มีข้อยกเว้นเลย แม้แต่สิ่งที่เรียกว่าความสุขมันก็คือทุกข์ในตัวมันเอง ไม่มีข้อยกเว้นเลย มันเป็นคตินิยมไง มันชอบความสุขมันเป็นคตินิยมตัณหานิยมโมหานิยม ตัวชอบมันก็เป็นทุกข์ในตัวชอบเอง อนิจจังทุกขังในสภาวะที่เรียกว่าชอบ เมื่อชอบเนี่ยมันเป็นสภาวะชนิดหนึ่ง โมหะตัณหาอุปาทานประกอบสภาวะขึ้น โมหะตัณหาอุปาทานประกอบเป็นสภาวะขึ้นชอบไม่ชอบมันก็ทุกข์เท่านั้นแหละลูก ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองเนี่ย มันจะล้างทุกขตินิยมให้ทั้งหมด ทุกขติ ฟังดีๆนะ ทุก ทุกขตินิยม ฟังดีๆทุก ขติ ฟังดีๆ ฟังดีๆ ทุกอย่าง ทุกนะทุกอย่าง มันเป็นสภาพทุกทั้งหมดไง รูปธรรมนามธรรมรูปลักษณะสภาวะเนี่ย อนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งหมดเลยไม่มีข้อยกเว้น ถ้าไม่ไม่อย่างนั้นจะบอกไว้ทำไมล่ะลูก ทุกอย่างก็คือไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง ตรัสรู้ช่วยมันทุกอย่าง คลายช่วย มันทุกอย่าง ตรัสรู้ช่วยทุกอย่าง จากไม่เอาตัวไม่เอาเองเนี่ยทุกอย่าง นั่นแหละที่เรียกว่าทุกข์ไม่เอาทุกข์อ่า จากไม่เอาตัวไม่เอาเองเนี่ยทุกอย่างเลยลูกจากไม่เอาตัวไม่เอาเองสุดๆ นั่นแหละเรียกว่าทุกข์ไม่เอาทุกข์ จากไม่เอาตัวไม่เอาเองเนี่ยมันก็จะไม่เอาไปเอง ทุกอย่างนั่นแหละลูก แต่นั้นสรุปให้มันสุดๆหน่อย มันเต็มที่หน่อย จนมันตลอดของมันไปเองนะจนตลอด แล้วมันจะหมดช่องว่าง สุญญกัปเนี่ยทุกข์นะ สุญญกัปเนี่ย เราเว้นช่วงการมาตรัสรู้ของพุทธองค์เนี่ย เป็นช่วงที่สรรพสัตว์ทุกข์มากเลยนะ พวกหยาบๆมาเกิดรวมกันในช่วงนั้นเรียกว่าสุญญกัป ก็เหมือนกัน ช่วงไหนที่ลูกไม่ได้สรุปล้างตัวสรุปเองเนี่ยมันเว้นช่วงนั่นแหละ คือช่วงสุญญกัปของลูกแหละ วิบากทั้งหลายของลูกในรูปธรรมนามธรรมก็จะแห่กันมาปรากฏอย่างนั้นน่ะ สวนสนามกันในรูปในนามในกายในจิตของทุกคนเอง ช่วงไหนที่ไม่สรุปล้างตัวสรุปเองก็จะเป็นช่วงสุญญกัป มันเว้นช่วงการตรัสรู้ในตัวเองงั้นมันจะเป็นช่วงวิบากมาสวนสนามกันความรู้สึกนึกคิดอารมณ์จิตปรุงแต่งแบบนี้แบบนั้นอดีตของเก่าของใหม่มันก็จะมาสวนสนามกันในช่วงนั้นแหละ ช่วงที่ลูกเว้นการตรัสรู้ช่วยเนี่ย ไม่สรุปตัวสรุปเอง ไว้ใจตัวเองได้ไงทุกทั้งตัว นะ ไว้ใจใจตัวเองได้ยังไง ทุกทั้งจิตทั้งใจ แต่ตรัสรู้ ตรัสรู้ช่วยกันตลอดเวลานะทั้งนอกทั้งใน จากไม่ตัวไม่เองกันตลอดเลยวะจากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองกันตลอดประโยคไหนก็ ตรัสรู้ช่วยกันทั้งนั้น จากไม่เอาตัวไม่เอาเองกันตลอด ตรัสรู้ช่วยกันตลอด อย่าเว้นช่วงสุญญกัปนะ ไม่ต้องไปมองที่ไหนแล้วสุญญกัปอะช่วงไหนที่ตัวเองไม่สรุปล้างสรุปเองก็ช่วงนั้นแหละคือสุญญสุญญกัปของทุกคนเอง เป็นช่วงที่วิบากทุกอย่างของรูปธรรมนามธรรม มันจะมาสวนสนามกันท่ามกลางรูปนามกายใจนั่นน่ะ ถ้าสรุปล้างสรุปกันตลอดมันก็นั่นแหละโลก จบช่วยทุกอย่าง ยุติช่วยทุกอย่างกรรมเวรวิบากทั้งในทั้งนอกสังสวัสดิ์ส่วนตัว สังสวัสดิ์ส่วนรวมมายุติทุกอย่าง มันจะจบช่วยกันทุกอย่างทั้งนอกทั้งใน ตลอดเลยลูกจากไม่เอาตัวไม่เอาเองก็แบบสุดๆตลอด จิตไม่ใช่การเอาจิตสภาวะไม่ใช่การเอาสภาวะดีๆ เนี่ยเนื้อหาตรัสรู้สรุปตลอด ถ้าเว้นช่วงเมื่อไหร่ก็สุญญกาบทันที เหล่าบรรดาวิบากกรรมวิบากทั้งหลายทั้งปวงเบื้องหลัง มีมาก็เท่าไหร่เขารูปนามก็มาสวนสนามอยู่นี่แหละ ถอยจากตัวถอยเองก็สุดๆหน่อยลูกถอยจากกายถอยจากจิตถอยจากตัวถอยเองสุดๆหน่อย มัวแต่จิตทะเลาะทะล่าไปอยู่